คนต่างกลางปีกแล้วครับ เมซ่าพยายามต่อยสามารถพยายามหลบนะครับ พอลีลาการหลบหมัดนะครับคนดูปรบมือเกลียวทั้งสนามทีเดียวไปไม่ถูกหมัดก็โดนล้มลงไปแล้วครับยกที่12สามารถเข้าไปในมุมกรรมการก็ไม่นับครับ ยุติการชกครับกรรมการยุติการชก โดนเข้าไปยังดูไม่ทันนะครับโดนยังดูไม่ทัน สามารถชนะน็อกฮวนคิดเมซ่าในยกที่12นี่เองครับยังรักษาเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ได้ ครับปล่อยที่เด็ดนะครับหลังจากโยกหลบหมัด โยกหลบหมัดอย่างที่เรียกว่า โดนไม่โดนเลยแม้แต่หมัดเดียวแล้วก็ยันซ้ายตูมเข้าไปครับ เมซ่าถึงก็หงายลงไปนอนกับพื้น ครับยืนแทบจะไม่อยู่แล้วครับยืนแทบจะไม่อยู่ กรรมการชูมือให้สามารถเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชมดูจากภาพรีเพลย์อีกครั้งหนึ่งครับคุณจรุงครับ เป็นไงครับหมัดนี่ลองช่วยอธิบาย
สวยมากเลยครับ อันนี้เรียกว่าสามารถออกหมัดที่แทบจะดูไม่ทันเลยนะครับ แต่อันนี้สามารถ ถอยหนีออกไปนะครับล่อหลอกให้เมซ่าต่อยโดยปิดป้องลบลิกเรียกว่าเมซ่าต่อยนับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าไม่ถูกสามารถเลยนะครับ สามารถหลบไปได้อีกแล้ว หลบไปอีกครับ หรือต่อยยังไงก็ไม่ถูกนะครับ แล้วในจังหวะที่เมซ่าถอยออกมาสามารถก็ต่อยฮุกซ้ายเข้าไปอย่างจังเลยครับ
ครับนี่กำลังหลบหมัดอยู่นะครับแล้วดูหมัดโดนนะครับเดี๋ยวดูหมัดโดน เมซ่ายามใจ จี้เข้ามาสามารถยังโยกหัวหลบหมัดอยู่โยกอยู่นะครับยังโยกอยู่เรื่อยๆไม่โดนแม้แต่หมัดเดียวนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับไม่โดนแม้แต่หมัดเดียวยังโยกหัวหลบหมัดอยู่ตลอด นี่แหละครับหมัดไหนก็ไม่มีโดนสามารถยังไม่ออกหมัดนะครับ ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็